กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนน คลอง8นะฮะและเราอยู่กับ Epic Wins นะครับ กับเกม Goal Champions กันใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับตามสไตล์ Epic Win นะครับ100 coin เท่ากับ 10 บาทนะฮะเอ้ย นี่มันแมนยูทีมปะเนี่ยทำไมมันมีหน้าลุคชอบ็อกบาร์นะ โอ้บ็อกบาร์เต็มหน้าเลยเนี่ย โอเค มี DKR ด้วยนะ มีทั้งหมด 36 รายนะฮะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูยอด bet กันนะฮะ อันนี้ก็ ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 3.6 นะ และมากสุดเนี่ยถึง 900 นะ วันนี้เราจะเล่นกันที่ เรามีทุนอยู่ 8,100 นะ เราจะเล่นกันที่ กำลังงงอยู่ว่า bet อ๋อเนี่ยอ่ะเราจะเล่นที่ 90 พอนะฮะ กดค้างครับ มันจะทำการ auto free spin ให้เลยอย่างทันทีนะฮะ มาครับ motion น้อยมากๆนะ เหมือนแค่แบบเปิดแผ่นป้ายอะเปิดปิดแผ่นป้ายอะ โหเลยยังไม่แตกเลยเนี่ย เงินลดลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะ5 of kind ครับ 1,100 อ๋อได้คืนเลยว่ะโอเคโอเค ดีอยู่ดีอยู่ มาต่อครับ จังหวะนี้5 of kind อีกแล้ว3 3อะไร300นะ300ชอบงงไอ้ค่าเงิน Epic นะ มันจะคือเราต้องคูณ10เข้าไปอะค่าเงิน Epic หรือเรียกได้ว่าตัดตัวเลขท้ายสุดออกไปก็ได้นะ ตอนนี้คือเงียบไปแล้วนะฮะ นี่มันเกมแห่งแมนยูชัดๆ ไปต่อครับตอนนี้สถานการณ์เราก็จะกลับมาตอนนี้ก็คือเข้าเนื้อไปอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็คือเข้าเนื้อไปประมาณ 4,000 เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงสิ เงียบว่ะโหเงียบจัดเลยอะ เฮ้ย free kick หรือว่าจะเป็น free spin 5 free game award ครับ continue เลยครับจังหวะนี้5 free game award ครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรฮะ ปึ๊บ เป็นรูป Y ครับ ปึ๊บ ยังไงต่อ เฮ้ยแสงสว่าง big win big win เท่าไหร่ครับ big win big win ที่ว่าคือ2,370 นะฮะโอ้โหถ้ามันเป็นเงินจริงแบบ 20,000 นี่คงจะแบบโคตรกรี๊ดแตกเลยนะ <laughs> อันนี้มันเป็นแค่นี้เองนะครับโอเค มาต่อครับ มาต่อครับที่ ยังไงครับ ได้ฟรีคิกบวกอีกหนึ่งครับ เฮ้ย วายมาที่ ปั๊บ 4,000 ตอนนี้คือ 4,030 แล้วนะฮะกับการเข้า free spin ครั้งนี้ฮะ วายอีกมา ปึ๊บ5 of kind เท่าไหร่ครับ อ๋อ win 9,300 โอเคอ้าวหมดแล้วเหรออันนี้น่าจะรอบสุดท้ายว่ะ นี่น่าจะรอบสุดท้ายนะฮะได้อะไรไหม5 of kind ครับ ทั้งหมดครับเราโอ้โหเป็นฟรีคิกนะฮะเราแตกไปทั้งหมด 5,622 นะฮะ50 สตางค์ด้วย <laughs> ไปครับจัดไปที่ continue ฮะ เดี๋ยวเราจะมาดู เอาเป็นว่า ผมเลิกเลยแล้วกันตอนแรกว่าจะหยุดตอนแรกว่าจะเล่นต่อผมเลิกเลยแล้วกันก็แตกไปทั้งหมด 5,622 นะฮะก็ครึ่งหมื่นก็โอเคกำไรเนี่ยประมาณ กำไรก็5,000 อยู่นะ กำไรก็ 5,000 อยู่นะก็ใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคครับก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฮียนนท์คลอง8ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้เราเล่นเกมอะไรของค่ายไหนเม้นคุยกันได้เลยนะครับตรงนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
We need a miracle. We need a miracle. We need a miracle.